เต็มที่เลยไป ปล่อยโดมปล่อยโดม
โทษเด้อ ลอง
ปล่อยปล่อยโดมนะ ก่อน ก่อน แรงๆนะปล่อยโดมนะแทน แทนเบียดแทน แทน ใจเย็นใจเย็นไม่ต้องรีบใจเย็นเดี๋ยว ขากลางเถอะ ตั้งยืนดีๆตั้งถอยไปอีกครับ อย่าเหยียบเหยียบมือพ่อ แห้ง เอาเอาได้เก็บไปเลย แห้งของเรา เสียงเสียงตั้งเด้อเสียงนั้น
บ่ฮอด
อันนี้นี่นี่ เอาเปลี่ยนให้ เสียงเยอะ ไอ้ไอ้ไอ้ แรงกว่านี้ขาดเสียงขอเสียงด้วย ใจเย็นๆไม่ต้องรีบ แห้ง นี่แห้งเด้อ ห้องเลย เอาแรงไปเดิม แห้งเด้อ เอ้ย หอมไฟมือหอม แห้งลาเช็ดมือแห้ง ใจเย็นๆ มาโดนมาไปเอาแห้งนี่ แก้ไขแก้
ใส่เลยใส่เลยเฟลลี่เฟลลี่ อัด
แก้ไขแก้ไขเอาแห้ง อย่าโดนไหล เออ เอา อ่าอีกคิวด้วย ผมว่ามันเป็นทางเนี่ยแปดนาที ดี ดีจ้าพี่ แค่คนเข้าละ
เอ็มเอ็มอย่าเหยียบเส้นเอ็มอย่าเหยียบเส้น
แข้ง เสียงออกเสียงออก แขนตัวเลยนะ
มาตรฐาน แปดจุดเก้าศูนย์เฉย
แม่อีกรอบนึงแรงกว่าเดิม เอาหกเมตรห้าสิบก็ได้เอา นะ